สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีมีนนะครับในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 นะครับชาวราศีมีนเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่าสิ้นเดือนหรือสิ้นปีนี้มุมดาวอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างจะให้คุณเยอะนะครับไม่ว่าเรื่องของเกณฑ์การเดินทางติดต่อเจรจาค้าขายมันแทบจะเป็นไปในจังหวะทิศทางแทบจะ ดีนะครับทั้ง 70-80% เลยก็ว่าได้ในเรื่องของความรักก่อนเลยนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยถือว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีมีโอกาสนะครับเรื่องของความรักเรื่องของคู่ครองนะครับถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นมุมสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคขึ้นจากเดือนที่ผ่านมามีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ค่อยเข้าใจกันมีเรื่องมีราวกันรอบนี้เคลียร์ได้มีปัญหาได้หรือใครที่ลงทุนร่วมหุ้นส่วนที่ผ่านมามีการเจรจาเซ็นสัญญาลงนามโอเคไม่ค่อยเข้าใจกันรอบนี้เซ็นสัญญาลงนามถือว่าเป็นไปในจังหวะที่ราบรื่นเรียบร้อยสำเร็จเลยนะครับสำหรับชาวราศี มีนในเรื่องของการงานนะครับการงานจากเดิมเนี่ยที่เคย มีตำแหน่งมุมดาวนะครับที่ค่อนข้างที่จะโอเคมั่นคงรอบนี้เนี่ยอาจจะมีกระทบนิดหน่อยก็คือแนะนำว่าท่านใดที่อยากจะทำงานนะครับเป็นเจ้าของกิจการเริ่มอยากจะออกมาเป็นฟรีแลนซ์ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมในดวงชะตาของชาวราศีมีนเลยก็ว่าได้มีโอกาสเจริญเติบโตตั้งตัวขึ้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับมีโอกาสพลิกชีวิตขึ้นในรอบตั้งแต่12 ปีเลยก็ว่าได้นะครับตั้งแต่ตอนนี้ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยมีโอกาสเจริญเติบโตพลิกผันนะครับจากเป็นลูกน้องเป็นเจ้าของกิจการเองมีโอกาสเจริญเติบโตพัฒนาสัมพันธ์ที่ดีแต่ก็แลกมาด้วยความเหนื่อยยากสักเล็กน้อยในเรื่องของการเงินนะครับสิ้นเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีมากนะครับการเงินก็คงเข้ามาไม่ขาดสายนะครับกำไรเรื่องของกำไรนั้นผมว่าน่าจะดีขึ้นนะครับสามารถมีโอกาสทำโครงการโปรเจกต์ระยะยาวถ้าใครมีอสังหาปล่อยเช่าก็เก็บได้ใครมีหนี้ที่เคยไม่จ่ายรอบนี้ลองทวงดูนะครับผมว่าโอกาสการทวงหนี้ทวงสินจะได้เงินกลับมาคืนมีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงรวมไปถึงการเสี่ยงโชคมีโอกาสที่จะได้ลาภเกิดขึ้นมาในดวงชะตานี้ด้วยนะครับ แต่นะครับอย่างว่าดีทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องมีจุดเสียเอาไว้บ้างเรื่องของสุขภาพก็อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายขึ้นนะครับความจำของท่านอาจจะหลงหลงลืมลืมบ้างสำหรับท่านใดที่เริ่มนะครับมีอายุขึ้นพยายามดูแลรักษาสุขภาพบำรุงสมองนิดนึงนะครับเรื่องของความทรงจำเรื่องของความคิดความอ่านอาจจะช้าลงกว่าเดิมอาจจะหลงหลงลืมลืมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมจุดนี้เป็นจุดที่ต้องแก้ไขแต่ถ้าหากท่านทำโน้ตทำเลคเชอร์ mark เอาไว้ แบบนี้ก็ถือเป็นการแก้ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ว่าเราคุยเรื่องอะไรไปคุยงานเรื่องไหนไปตกลงราคากันอย่างไรมีการป้องกันแบบนี้ผมว่าไม่น่าห่วงสำหรับชาวราศีมีนถ้าหากจะเดินทางไกลในช่วงนะครับ ปลายปีเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงยังถือว่าเป็นในจังหวัดที่ทางมุมที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยอยู่นะครับอันนี้ก็คือชาวราศีมีนเนี่ยแทบจะดีหมดเลยนะครับสำหรับเดือนธันวาคม 2563 นี้นะครับยังไงเสียนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับรวมไปถึงกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาชาวราศีมีนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ